สวัสดีจ้ายายตาพัทยาจ้า <laughs> พ้อกันอีกแล้วจ้าสวัสดีจ้าวันนี้ยายตาพามากินลาบเป็ดจ้าเป็ดเอามาจากสารคามจ้าเนี่ย ตัวใหญ่ๆ3 กิโลกว่ายายแบ่งไว้แต่ลาบนี่ค่ะลาบเป็ดแซ่บๆยายเพิ่งเฮ็ดแล้วจ้า แล้วก็ยำปลากระป๋องกาไก่ค่ะปลากระป๋องมาเลเซียยายมาคักมันแซ่บปลากระป๋องตราไก่แซ่บด้วยกัน แล้วก็ผักโอ้ผักจากฟาร์มคุณหญิงค่ะมะเขือ ผักบุ้งลวกผักบุ้งจากอ่างเก็บน้ำนะคะ แล้วก็ ใบโหระพาผักไอ ใบขิงจ้ะใบขิงเรื่องค่ะผักกระถินยายเก็บมาปอกเลย จ้ะ ผักกาดน้ำค่ะผักน้ำผักสลัดนี่แหละค่ะ ลืมไม่ได้เลยข้าวเหนียวสารคามจ้ะข้าวเหนียวสารคาม น้ำดื่มแม่มอดจ้า อ่านไว้ค่ะกินข้าวต้องมีน้ำค่ะต้องตักน้ำ มาเด้อค่ะมากินข้าวนำกันแซ่บๆข้างนอกฝนตกแห้งค่ะค่ะตกคักทั้งฟ้าทั้งฝน มาจะกินข้างนอกเนี่ยยายก็เลยย้ายเข้าในบ้านจ้ากินข้าวนำกันจ้า ลาบเป็ดลาบเป็ดลาบเป็ด เฮ็ดเองเลยเด้อค่ะเนี่ยเฮ็ดเองเลยลาบเป็ด ขอบคุณน้าไว้กับน้านั่นจุ่มเด้อจ้าเป็ดใหญ่3 กิโล 8 ขีด กิน3 รอบบ่ทันได้หมดดู ตัวใหญ่โพดโพ สุดท้ายแล้วค่ะ เนี่ยเอาแต่เนื้ออบไว้เพราะกระดูกต้มแล้ว ทั้งต้มทั้งหนึ่ง ตัวเฮ็ด3 เตียตัวหนึ่ง ผัก ถึงลุมริมรั้ว อยากจำปลากระป๋องน้ำค่ะ มันมากินตาไก่ <laughs> มันแซ่บมันโตใหญ่ดี ตัวใหญ่ๆใส่ตัวใหญ่ๆนะคะแล้วซาดิน โดนกินแซ่บอยู่ กินปลาลาบประเภทลาบต้องมีโหระพาค่ะ เนื้ออกล้วนๆ แซ่บ หวานผัก ปลากระป๋องใส่หอมแดง ใช้พริกขี้หนูมะนาว โดนๆ คึดอยากจ้ะ เราออกมาอุ่นเวฟสักก่อน จั่งปรุง เฮ็ดลายจ้ะ แซ่บปลากระป๋อง ไม่ได้ค่าโฆษณาเลยค่ะลองกินเบิ่งเด้อ เดี๋ยวบ่เคยกินปลากระป๋องตราไก่ทำแซ่บ แพงแพงกว่าปกติจักหน่อยแต่มันแซ่บ เนื้อหลาย ตัวใหญ่ น้ำเหม็นๆมักครับ <laughs> สตอผักกระถิน ยายเฮ็ดเป็นชิ้นจ้ะเป็ดบ่ได้เฮ็ดฟักมุนๆเด้ลางคนเพิ่นก็มักฟักมุนๆยายมักเป็นชิ้น กินเต็มปากเต็มคำเลย เอาผักบุ้ง ต้นใบใหญ่เลยค่ะต้น15 บาท ยายไปถอนเอาเลยอยู่ล่างมันล่างน้ำ ใกล้ๆวัดยานที่ยายซื้อประจำจ้ะ ฟาร์มผักคุณหญิงจ้ะ ส่วนมากยายกินทุกคลิปกับผักก็มาจากฟาร์มคุณหญิงนี่แหละ สดไหมไปถอนเอาเลยค่ะ ไปหลกเอาเลย ฟาร์มคุณหญิง กรอบ ก็ทิ้งว่าสิปอกได้ <laughs> มักก็เลยนั่งปอก แซ่บแต่แนวแซ่บๆ เศร้าว่าได้ ก็ โอ้ย อิ่มค่ะ อิ่ม แซ่บแฮง ไอ้หยังที่เฮาคิดอยาก มันก็เฮ็ดให้มันสิแซ่บจ้ะ กินแล้วแซ่บนัว มีแต่หวานจ่วยๆ ไปนะ <laughs> แต่ยายตาก็อิ่มแล้วล่ะจ้ะ เดี๋ยวคลิปอันเอาไว้แค่นี้ก่อนจ้า ถึงยายตาอิ่มแล้วจ้ะ อิ่มอย่างนี้ก็ตามด้วยน้ำดื่มแมมมอสจ้า น้ำดื่มสะอาดปลอดภัยจ้า เย็นๆ ค่ะ เย็นๆ จวดๆ จวดๆ ว้าย แซ่บ อิ่ม อิ่มอ่างปังอีกแล้ว <laughs> อิ่มจ้า ขอบคุณอาหารจ้า แซ่บ แซ่บ ทั้งผัก ทั้งอาหาร ทั้งข้าวนี่ล่ะ กินแซ่บกินนัวจ้า จ้า คลิปนี้ยายตาก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ จุ๊บๆ ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ